אני התקשרתי אליו, אני וניר דוד אמרנו שבטח את יודעת, יהיה בלילה, אז ללכת להתאוורר קצת. אז הלכתי להתאמן, וכמו שהלכתי להתאמן, רבע שעה אחר כך הגענו למקלט.
สี่โมงพี่น้องมื้อนี้ สี่โมงแลงเลิกงานพอดี ใกล้ๆนี่ก็แล่นนำกันเบิดละผู้ใดก็ได้บ่ว่าคนไทยคนยิวครับ <laughs> มาละไว้น้ำมาพอดีพี่น้องกันมาบอกจักหน่อยก็ดังกันพากันมาเข้าห้องพอดี ครับ เอาหนักเอาบ่เซาจักเทื่อครับพี่น้องอิหร่านเนี่ย ยามใดเนาะสิเซายิงได้เฮ็ดการเฮ็ดงานดีๆจักหน่อยเอ้า หมู่คนหลายบ้านถือถ้วยแล่นเลยได้หยังมากิน บ่อดตายดอกนี่ บ่อดตายดอกคน
หวาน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 
ขนาดแล่นยังเอาเนื้อกินมานำเนาะ
ว้าย
อืมแล่นยังบ่ถิ่มถ้วยเนาะ
เห็นก็ผมได้บ่เห็นว่ารัก
เออแต่ว่าแต่ว่าเกิดบ่ได้ใส่เด้อพี่น้องแต่ว่าถ้วยบ่ถิ่ม <laughs> แล่นอย่างเดียว นี่ครับเงียกันนี่เนี่ยเลิกงานพอดีมาฮอดนี่ อันนี้ก็เป็นโรงยิมใกล้ๆครับพี่น้องเพิ่นมาเข้านำนี่แล้วก็มีพวกมาเฮ็ดงานเฮ็ดบ้านก่อสร้างนะครับคนปั๊มป่า พินิจ โลพินิจโลพินิจ ลักเอเซอร์กด <laughs> โลพินิจโลพินิจ
แต่นี่หมุนลองกล้องลองกล้องนี่
ตัวตั้งเป็นเป็นตัวตั้งเป็นอันนี้วะ
ตั้งไหนครับ
ตั้งชื่อของเขาเลย
แมนครับตั้งนี่เลย
กินกับหยังกินกับหยังมื้อนี้กินกับหยัง
ตำแตงตำแตง
ตำแตง
ตีปลา
ย่างปลาหมึกย่างปลาแห้ง
อยากไปแห้ง
ข้าวกิน กินแบบง่ายๆ อืม
กินข้าวแรง
กินแบบง่ายๆพี่น้องตำแตง โอ้แมงวันคืออะไรเหรอ ตำแตงย่างปลาหมึก อืมแมงวันคืออะไรเนี่ย
มันใหญ่เด้
กินข้าวพุ่นทางนี้เตรียมตัวแล้วพี่น้องพุ่น
เตียนหลายกับหลายอันนี้ถ้ามันเตียนหน่อยก็คือหน่อยเด้ที่คือเกียนนี่เขากำจัดได้
อืม ของผู้ใดนี่ของผู้ใดนี่ ฮะ บ่าวดวงบ่
มาดูครับเตรียมตัวเข้ากำบังเกอร์ครับผม
นะ เตรียมตัวเข้าบังเกอร์ทั้งผ้าห่มทั้งหมอนทั้งกระเป๋า
แม่นครับ ทั้งหมอนทั้งผ้าห่มทั้ง
เออเป็น
บ่ได้เอาแตะมุง
อาบไปน้ำนะ
อาบเรียบร้อยครับผม
เออโอ้ยจวดเลยอาบน้ำกินข้าวโอ้ยทอดไข่ห่อนๆมาอีกแล้ว
เอาเอาครับป้าบานนี้ผู้ใดสิกินนะ
เมนูพี่น้อง กินข้าวอิ่มแล้วก็เตรียมตัวพุ่นละไปนอนบังเกอร์พุ่นละเขาบ่ได้แล่นพุ่นว่า เออจังใดก็ได้แล่นคือเก่านะ อืม อืมเอาลงมาป่าเอาลงมาขาตะตำบักแตงก็ได้กินแล้ว อืม ข้าวเหนียวห่อนๆ กินแล้วก็ไปกินแล้วก็ไปแล่น
กลับไปกลับมาอยู่เพื่อนกันที่
<laughs> พุ่นทอดปลา อืมอืมแล่นก็ไปก็มาอยู่เบิดคืน แต่ว่าทางนี้เตรียมตัวเลยพี่น้องนี่ไปนอนพุ่นเลยพุ่น เตรียมกระเป๋า เตรียมกระเป๋าเตรียมน้ำเตรียมหมอนเตรียมผ้าห่มครบเสร็จ
เสบียงเพียบครับเสบียง
ใส่เสบียงมาโซ่ด้วยมีอย่างเนี้ย
เสบียงครับโอ้ยหลายแนวหลายแนวครับ มาม่าครับมาม่า
ง่วนมาม่าพร้อมโอ้ยบ่มีหิว
บ่มีหิวเตรียมหมูพะนั่นครับ
พุ่นโอ้คนตีนพร้อมเพียหมูน้ำ
ไมโล
ไมโล
นี่ครับนี่ขนมปังก็มีครับ
มัน โอ้ขนมปังก็มีมาอยู่ได้เบิดคืน
ปังขนมปัง ได้เบิดขึ้น
เอานี่เด้ บ่บ่ไปน้ำหมูป่ะเนี่ย เบ้าหมูนี่ ไปอยู่ยังได้เตรียมเตรียมห่อเขาเด้อทางนี้เตรียมห่อเขาเด้อเนี่ย
เขาก็เด้อเจ้า ไปเด้อไปทาง
ก็พี่น้องเพราะว่าว่าหันเลิกงานมาสี่โมงก็ดังอีก เออยิงมาอีกแล้วสี่โมงก็ได้วันนี้ก็สิเฝ้ากินข้าวอาบน้ำตะเวนแล้วครับมื้อนี้
เลิกงานมากกับว่าท่านได้มาเศร้าเมียย้อนไม่ได้เรียนเขาบังเกอร์ซื้อ
เออ เออ เลิกงานก็งั้นได้อาบน้ำได้เล่นเข้าบังเกอร์ก่อนดิ ตอกบัตรก็สิบ่แล้ว อืม เดี๋ยวจะตำแตงพี่น้องกินแบบง่ายๆแล้วมื้อนี้บ่เฮ็ดหยังยุ่งยากเฝ้ากินเฝ้าอาบน้ำ คือเตรียมตัวเพิ่นมักจะยิงมาประมาณสองทุ่มกว่าครับ แต่มื้อนี้เอาแต่เช้าเลยมื้อนี้เจ็ดโมงเช้าก็เอา เจ็ดโมงเช้าแล้วก็ใส่อีก ใส่อีกสี่โมงแลงครับพี่น้องสี่โมงแลงแล้วน่าจะมาคาดว่าจะสองทุ่มห้าทุ่มตีหนึ่งตีสอง ฮอดตีห้าครับทั้งมือ ยิงอยู่เบิดมือ นี่ครับแรงงานไทยเฮาครับพี่น้อง จำเป็นแล้วครับ อยู่ในประเทศเพิ่นก็ต้องเตรียมตัวพี่น้องต้องเตรียมตัวต้อง เตรียมพร้อมตลอดเวลาครับ ช่วงนี้ บ่แม่นพร้อมรบด้วยครับพร้อมแล่นครับช่วงนี้พร้อมแล่นอย่างเดียว พร้อมวิ่ง อาบน้ำอาบน้ำ พร้อมวิ่ง เตรียมตัววิ่งครับ เอาเบาเก็กเป็นยังไงเบาเก็ก กินข้าวหรือยัง กินแล้วครับเตรียมตัววิ่งครับข้าวเหนียวข้าวเจ้าหัวหน้าเพิ่นเอามาตุนไว้ให้ เพิ่นย่านไอ้ มันปิดประเทศแล้วมันสิบ่มีเสบียงนะครับเพิ่นเตรียมไว้ให้ ประมาณยี่สิบสอบครับพี่น้องข้าวเหนียวข้าวเจ้าเตรียมไว้ เดี๋ยวเพิ่นก็จะสั่งมาอีกอยู่ครับเพิ่นว่าช่วงนี้พี่ว่าบ่ปลอดภัยนะครับ เพราะว่ามันสงครามครับพี่น้องรบกันนะครับวุ่นวายจังหน่อยเลิกงานเฝ้ากิน เฝ้าเตรียมตัวนะครับช่วงนี้บ่ได้เฮ็ดหยังดอกเตรียมตัวแล่นอย่างเดียวโอ้แมงวันคือหลายแต่บ้าหมูคือว่าอะไรแมงวันเนี่ย รอต่ำแต่งครับพี่น้องมากินข้าวกันครับบัดนี้กินข้าวแล้วก็จะแล่นครับ
วันหลายพี่น้องเอ้ย
คาดว่าได้แล่นแท้คืนนี้จัดหนักคือเอาล่ะครับ นี่ครับ เดี๋ยวรอชมบรรยากาศต่อครับพี่น้องครับนี่ละโดดเขาเลยท่านแม่เรียบร้อยพี่น้อง นอนแต่หัวเว้นเลยเว้ยเนี่ย เพิ่น เตรียมพร้อม ไม่เป็นตลอดวะล่ะ เออรอดนอนอยู่ห้องนี้ใกล้ๆพี่น้องคุณ โอ้เสียงไอ เปิดแอร์เย็นๆพี่น้องเป็นมองกินข้าวมองตอกบัตรเข้างานครับอยู่นี่ ออฟฟิศ นอนอยู่ออฟฟิศง่ายกว่าเป็นบ่ เออห้านาทีก็บ่ถึงจวดเลย นี่เบาหนึ่งนอนนะครับพี่น้องเบาโด่งหลับเรียบร้อย ครับหม้องนอนใหม่เพิ่นพี่น้องช่วงนี้อันตรายต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ พยายามอยู่ให้ใกล้ที่สุดนะครับพี่น้องว่าห้องห้องผู้ใดอยู่ฝั่งนี้ก็ง่ายพี่น้องนี่ เปิดหน้าต่างโดดดงเลยนี่ ครับเอาโต๊ะมาไว้ตอนตอนขึ้น แต่ว่าตอนไปนี่กระโดดเลยนี่ห้องนี้คน นอนพี่น้องข้างหน้าต่างริมหน้าต่างนี่กระโดดเลย โดดออกมาเลย บ่ถึงนาทีพี่น้อง มันอยู่ใกล้ดีเพิ่นว่า ฝั่งนี้ก็ออกได้ครับพี่น้องนี่หน้าต่างนี่ก็ออกได้คือกัน เพราะว่าเพิ่นอยู่ฝั่งนี้แต่ว่าผมอยู่ฝั่งพุ่นจำเป็นต้องแล่นอ้อมพี่น้อง บอกให้เพิ่นจ่อนี่ให้แล้วครับนี่ ให้จ่อตัวนี้ออกทางนี้ครับนี่ มันมีหม่องนึงอยู่ครับอยู่นี่ที่ว่าจะจ่อได้เพิ่นกำลังหัวหน้ากำลังจะมาจ่อให้อยู่ครับถ้าจ่อนี่ก็คือว่าแล่นออกจากบ้านบ่พร้อมบ่ได้ เพื่อความปลอดภัยผมก็จะกลับไปบ้านไปเตรียมของไว้ครับพี่น้อง ช่วงนี้ยังหัวเว้นอยู่จะเฝ้าไปนอนจักหน่อยนะครับพี่น้อง นอนเอาแห้งก่อนก่อนจะมาแล่นครับนี่ครับ ก็สิประมาณนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่มาเป็นกำลังใจที่มาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นะครับพี่น้อง คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้บ่าวน้อยแล้วก็เป็นกำลังใจให้แรงงานไทยเฮาทุกๆคนนะครับสู้ๆครับผม ตอนนี้ ประเทศเพิ่นก็ปิดน่านฟ้าครับพี่น้องจะกลับบ้านก็กลับบ่ได้หรอกครับก็ต้องอยู่ซะก่อนล่ะครับ แต่ว่าถ้าร้ายแรงอีหลีรัฐบาลเพิ่นก็จะมารับเอาคือเอาล่ะครับพี่น้อง รัฐบาลก็จะมารับเอา รัฐบาลไทยเพิ่นก็น่าจะเอาเครื่องมารับเอากลับคือเก่านะครับเพิ่นก็จะให้ออกประเทศเพิ่นคือเก่าล่ะ เพิ่นต้องหาทางออกให้นะครับถ้าเกิดว่าร้ายแรงอีหลีนะครับตอนนี้ก็ ถือว่าคันในร้ายแรงแฮงครับพี่น้องครับนี่ครับ ก็จะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ น้อยโคกกลางก็ขอขอบพระคุณทุกท่านครับผมครับสวัสดีครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับผมรอการอัปเดตไปเรื่อยๆครับพี่น้องว่าจะเป็นแบบใดครับ สำหรับ ไอ้ช่วงนี้นะครับช่วงสงครามมันนี่ครับพี่น้องครับ กิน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 
เดี๋ยววิ่งครับ
เฝ้ากินแล้วก็เตรียมตัวคือเอาละ
ครับผม
โอ้ฝูงบินต่ำขึ้นไรเนี่ย
อาราเบ้
อาลาเบ้
ไปกินครับ
เออ เตรียมพร้อมคือเก่าละพี่น้องแรงนี่ ข่าวว่าสิบ่รอดอีกคือเก่าละ ดึกๆดื่นๆก็เตรียมเตรียมตัวนอน บ่แม่นเตรียมตัวนอนว่าผิดดึกๆดื่นๆก็เตรียมตัวแล่น <laughs> ช่วงนี้สถานการณ์บ่น่าไว้วางใจ หัวหน้าบอกว่าเขาจะยิงมาหลายอยู่ว่าซั่น <laughs> จะยิงมาหลายอยู่มื้อนี้ เตรียมตัวครับพี่น้อง แต่ละมื้อ แต่แต่ละมื้อแต่ละเว้น บ่ได้นอนดีดอก อืม หวาดระแวงอยู่นี่ล่ะแรงงานไทยเฮา อืม เตรียมตัว ช่วงหัวเว้นพี่น้อง อืม ถือว่ายังไคอยู่นะเพราะว่าแถวนี้มันบ่ บ่ร้ายแรงปานใดบ่เบาแก๊ก อืม
นะครับบ่ค่อยแม่แล้วครับ
เออแถวนี้บ่ค่อยร้ายแรงปานใดมันเป็นทางผ่านซื่อๆพุ่นล่ะจุดใหญ่ทางพุ่นล่ะ จุดใหญ่
พูดคุณเขาเสบียงเขาเดี๋ยวเบิ่งว่าใครกับเขา
เออพุ่น พุ่นไข่ก็เตรียมไว้ติ
ใครครับผม
เออเขาก็เตรียมไว้เสบียงบ่ต้องย้าน <laughs> เออ
ตัดไฟตัดน้ำก็ฟื้นอะไรอยู่
ตัดน้ำตัดไฟก็หาฟืนเอาติ
ตัดไปบ่แห้ง
เออน้ำก็บ่ต้องย้านเดี๋ยวเขามีของน้ำอยู่ได้ไปอาบน้ำอยู่
อยู่ใกล้ๆห้องน้ำ
เอาใส่ละกระเป๋าคือบ่พายอาบน้ำแล้ว
โอ้ยบ่ได้หรอกเยี่ยมเรียนอย่างเดียว
เตรียมกระเป๋าเตรียมแล่นอย่างเดียว มาบ่ได้พอเดือน
เดี๋ยวเดือนไป บ่ท่านพ่อเดือน
เออ มายังบ่ถึงเดือนอยู่
บ่ต้องเอาหยังละเอาแต่ชีวิตนะครับงานพ่อแล้ว
เออ ว้าวแล้วกันดิ
เฮ้ย
เออคักพี่น้องช่วงนี้ อิหร่านบ่ยอมคือกันล่ะอืม บ่น้อยก็สิเข้าห้องคือกันล่ะครับบัดนี้
อย่าไปย่านดู
เออ
แต่วันที่เจ็ด
เอออย่าไปย่านมันว่าอยู่มาแต่วันที่เจ็ดก็ผ่านมาแล้วหั่น เงียบสงบพี่น้อง <laughs> บรรยากาศคือเก่าล่ะ เพิ่นบ่ให้ไทยอัน เพิ่นบ่ให้ไทยลูกระเบิดไทยหยังลงกับนี่ล่ะเบิ่งวิถีชีวิตนี่ล่ะคนไทยเฮานี่ล่ะ เออ อยู่อยู่แบบ หวาดระแวงพี่น้องช่วงเนี้ยอืม บ่น้อยก็จะนอนเกือนนะครับ พี่น้องนะครับ เข้าห้อง เข้าห้องนอน สู้ๆคือเก่าครับพี่น้องเป็นกำลังใจให้แรงงานไทยเฮาคือเก่าล่ะ ผู้ใดก็ได้ สู้นำกันทุกคนครับพี่น้องเนี่ยมาแล้วจะกลับบ้านก็กลับบ่ได้หรอกครับ